ตอนที่เราลงมานะครับ ระยะความสูง100 กว่าเมตรนะลงมาในดง หวายนะครับ จากนั้นก็เดินเลี่ยงไปทางขวามือ จะมี ก้อนหินใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ข้างๆก้อนหินใหญ่จะมีซอกหินอยู่ นะ ตรงนั้นก็นอนพักอะไรได้นะ แดงๆนั่นก็คือที่พักผม คืนก็มานอนข้างบนนะ มีเต็นท์ให้คุณป๊อปใช้ อันนี้ก็คือด้านข้าง ใครเอ่ย โจโจ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อันนี้ก็ภายในตัวถ้ำนะครับ ในตัว มีหินงอก อยู่หนึ่งต้นใหญ่ๆนะ